สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเพลิงศพนายอภิชาติจงสกุล อดีตรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เวลา 17:41 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพนายอภิชาติจงสกุล อดีตรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2568 สิริอายุ 70 ปีนายอภิชาติจงสกุลเกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2498 เป็นบุตรของนายสภาพและนางอรัญจงสกุล จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนศูนย์กุหลาบวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และระดับปริญญาโท คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อสำเร็จการศึกษาได้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 8 จังหวัดพิษณุโลก อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน ประธานคณะกรรมการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย และรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ผลงานที่โดดเด่นเช่น การถวายงาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการพัฒนาที่ดินอาทิ โครงการวิจัยการแกล้งดินในศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรี และศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา ถวายงานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอาทิโครงการปลูกป่าใช้พัฒนาแม่ฟ้าหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์การปลูกพืชพลังงานทดแทนปาล์มน้ำมันสบู่ดำตามพระราชดำริทั้งยังรับผิดชอบโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศของกรมพัฒนาที่ดินในการเจรจาการขอรับทุนสนับสนุนงานวิจัยทุนฝึกอบรมให้นักวิชาการกรมพัฒนาที่ดินและการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระยะที่ 3 การวิเคราะห์ดินกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโครงการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาพระภูมินทร์ 80 หมอดินนำทิศสู่ชีวิตพอเพียงเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับหมอดินอาสาที่เป็นตัวอย่างในการพัฒนาที่ดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงให้มีความพร้อมเป็นตัวอย่างแก่หมอดินและเกษตรกรรายอื่นๆโดยได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาปรมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิระมงกุฎจตุตถดิเรกคุณาภรณ์และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 4 ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางตุลยาจงสกุลมีธิดา1 คน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเปิดงานวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกประจำปี 2568 เวลา 13:50 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกประจำปี 2568 ซึ่งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับคณะกรรมการและอนุกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน และหน่วยงานภาคีเครือข่ายจัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญและอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้าลดการแพร่ระบาดและการเสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าเน้นย้ำถึงความก้าวหน้าของการเอาชนะโรคนี้ซึ่งนอกจากวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นเครื่องมือสำคัญป้องกันการเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแล้วการสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งในปี 2568 ทั่วโลกร่วมกันรณรงค์ภายใต้แนวคิด Act Now You Me Community อย่ารอช้ารวมพลังหยุดยั้งพิษสุนัขบ้าเพื่อเรียกร้องให้ทุกคนตระหนักถึงบทบาทของตนในการร่วมกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างจริงจังอันจะนำไปสู่การปลอดโรคพิษสุนัขบ้าที่ยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับการรับรองเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้า พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลงาน Thailand Rabies Award ปี 2567 และปี 2568 พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้แทนหน่วยงานที่สนับสนุนการดำเนินงานยุทธศาสตร์ที่ 3 โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ World Rabies Day 2025 จากหน่วยงานภาคีเครือข่าย อาทิ กรมปศุสัตว์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมควบคุมโรค กระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมประชาสัมพันธ์ และสำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี ที่ร่วมกันจัดแสดงยุทธศาสตร์การดำเนินงานด้านการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ทั้งนี้องค์การอนามัยโลก องค์การสุขภาพสัตว์โลก องค์การอาหารและน้ำเพื่อการเกษตรแห่งสหประชาชาติ และองค์การพันธมิตร ได้ร่วมกันประกาศให้วันที่ 28 กันยายนของทุกปี เป็นวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก เพื่อใช้เป็นเวทีรณรงค์ระดับโลก ในการสร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปภายใน ปี 2573 ตามเป้าหมาย Zero by 2030
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ 15 ประจำปี 2568 วันนี้เวลา 18:50 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณเขตปทุมวัน ในการพระราชทานรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ 15 ประจำปี 2568 ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.จัดการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยมาอย่างต่อเนื่องทุก 2 ปี ตั้งแต่ปี 2539 เพื่อยกย่องเชิดชูผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่มีการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการให้บริการที่มีความเป็นเลิศ สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล เพื่อยกระดับคุณภาพของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยในปีนี้เป็นปีแรกที่มีรางวัลแห่งความยั่งยืน จัดทำรางวัลกินรีเป็นสีเขียวเพื่อสื่อถึงความยั่งยืนพร้อมกันนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์เกี่ยวกับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยและการขับเสภากินรีคุณค่าแห่ง3ทศวรรษโดยทัชยะประทุมวันจากนั้นพระราชทานรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยแก่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวแบ่งรางวัลเป็น 5 ประเภทรวม 17 สาขาได้แก่ ประเภทแหล่งท่องเที่ยวจำนวน 5 สาขา ประเภทที่พักนักท่องเที่ยวจำนวน 4 สาขา ประเภทการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจำนวน 3 สาขา ประเภทรายการนำเที่ยวจำนวน 2 สาขา ประเภทองค์กรสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืนจำนวน 3 สาขา มีการแบ่งรางวัลออกเป็น 4 ระดับคือ รางวัลเกียรติยศ Hall of Fame รางวัลยอดเยี่ยม Thailand Tourism Excellence Awards รางวัลดีเด่น Thailand Tourism Outstanding Awards และรางวัลแห่งความยั่งยืน Thailand Tourism Sustainability Awards รวมผลงานที่เข้ารับพระราชทานรางวัล 146 รางวัล ในการนี้มีพระดำรัสแก่ผู้ได้รับรางวัล
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ความงดงามของประเทศไทยสู่สายตานานาชาติ ความหลากหลายของธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม และการบริการที่มีคุณภาพทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวระดับโลก ปัจจุบันแนวโน้มการเดินทางการท่องเที่ยวให้ความสำคัญกับความยั่งยืนในทุกมิติ และเป็นที่น่ายินดีว่าการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยในปีนี้ ได้นำหลักการพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืนมาเป็นหลักเกณฑ์ ในการพิจารณาและจัดให้มีการมอบรางวัลแห่งความยั่งยืนเป็นครั้งแรก ถือเป็นการยกระดับภาพลักษณ์สร้างคุณค่าและมูลค่าให้การท่องเที่ยวไทยเทียบเท่าระดับสากล ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีกับหน่วยงานที่ได้รับรางวัลทุกหน่วย และขอให้ทุกท่านร่วมกันรักษาคุณภาพของการดำเนินงานเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย สู่เป้าหมายการท่องเที่ยวยั่งยืนต่อไป